สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Juthamas Singwong นักศึกษาโปรแกรมวิชาการบัญชีชั้นปีที่หนึ่งหมู่สี่ วันนี้จะมาอ่านบทกวีนิพนธ์เรื่องเสียเจ้า ผู้ประพันธ์คือ อังคาร กัลยาณพงศ์ เสียเจ้าราวร้าวมณีรุ้ง มุ่งปรารถนาอะไรในหล้า มิหวังกระทั่งฟากฟ้า ซบหน้าติดดินกินทราย จะเจ็บจำไปถึงปรโลก ฤารอยโศกรู้ร้างจางหาย จะเกิดกี่ฟ้ามาตรมตาย อย่าหมายว่าจะให้หัวใจ หากเจ้าอุบัติบนสรวงสวรรค์ ข้าขอลงโลกันต์หม่นไหม้ สูเป็นไฟเราเป็นไม้ ให้ทำลายสิ้นถึงวิญญาณ แม้แต่ธุลีมิอาลัย ลืมเจ้าไซร้ชั่วกาลปาวสาน แม้ชาติไหนเกิดไปพบพาน จะทรมานควักทิ้งทั้งแก้วสะเทือนใจ ตายไปอยู่ใต้รอยเท้า ให้เจ้าเหยียบเล่นเหมือนเส้นหญ้า เพื่อจดจำพิษช้ำนานา ไปชั่วฟ้าชั่วดินสิ้นเอย ถอดความด้านเนื้อหา ผู้แต่งได้ถ่ายทอดความรู้สึกของตนออกผ่านตัวบทกวี โดยในบทกวีผู้แต่งได้ใคร่ครวญถึงหญิงสาวและเปรียบหญิงสาวนั้นดุจมณีรุ้งที่ล้ำค่า ซึ่งในขณะนั้นตนได้เสียมณีรุ้งนั้นไป และเมื่อเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป ในชีวิตของกวีก็มิได้ปรารถนาหรืออยากได้อะไร จิตใจตอนนี้มีแต่ความเจ็บทรมานที่ไม่รู้จะจางหายไปเมื่อใด กับไฟแค้นที่สุมอยู่ในหัวใจ ซึ่งแม้แต่ตนยอมตกนรกโลกันต์หากจะต้องพบหญิงสาวบนสรวงสวรรค์ หรือแม้แต่หญิงสาวคนนั้นจะกลายเป็นฝุ่นธุลีก็ตาม ก็ไม่ได้รู้สึกแยแส ขอลืมหญิงสาวผู้นั้นตลอดไปหากต้องเกิดมาและพบกัน ตนขอควักดวงตาของตนออก แต่สุดท้ายแล้วความแค้นใดๆก็ตามไม่อาจคาดคั้นกับแรงแห่งรักได้ เพราะแม้ตนจะเจ็บแค้นเสียเพียงใด ก็จะขอตายไปอยู่ใต้รอยเท้า ให้หญิงสาวเหยียบเล่นเปรียบเสมือนเป็นเส้นหญ้า และจดจำความเจ็บช้ำนั้นไปตลอดชั่วฟ้าดินสลาย ถอดความด้านน้ำเสียง ผู้แต่งได้ใส่น้ำเสียงแห่งความเสียใจ ผิดหวัง ความเจ็บ ความโกรธแค้น และความรักลงไปในบทกวี ให้ผู้อ่านได้สัมผัสถึงอารมณ์และความรู้สึกในตัวละครของบทกวีนั้น ขอบคุณค่ะ